ในกรณีเรื่องของการขับคุณธรรมนัสเนี่ยกลุ่มของคุณธรรมนัสเนี่ยมันสามารถ ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่ง
ครับ
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นเกมการต่อรองนะ
อือฮึ
มันอาจจะมีอีกแง่มุมหนึ่งที่เราอาจจะมองได้เหมือนกันว่าในการขับออกไปครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีการวางกลเกมอะไรบางอย่างอยู่นะโดยเฉพาะ
อืมอืม
คนที่เป็นหัวเรือใหญ่อย่างคุณไพบูลย์เนี่ยเขาก็เป็นนักกฎหมายนะเขาก็อาจจะวางกลเกมอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าการขับออกเนี่ยมันก็ต้องดูว่า ข้อ ข้อกล่าวหาที่เขาจะขับเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
นะถ้าเป็นข้อกล่าวหาที่บอกว่าอุดมการณ์แตกต่างกันอันนั้นก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรก็คงจะ
ครับ
ปล่อยไปตามวิถีก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของภูนับดาวได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่า ถูกขับด้วยข้อหาไร้จริยธรรม แล้วก็ยกเหตุผลนู่นนี่มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนื่องจากว่าสี่สิบ ยี่สิบสสเนี่ย ขาดจริยธรรม พรรคก็เลยขับออกไป
อืม
ถ้าเป็นข้อหาแบบนี้เนี่ย นั่นก็คือการวางกลไว้จะเล่นตลบหลังต่อในอนาคตก็คืออาจจะมีการยื่นในการที่จะเล่นงาน
อืมอืม
ยี่สิบสสในข้อหาที่ขาดจริยธรรมต่อไปได้นะครับ
ครับ ครับอาจารย์ อาจารย์ให้น้ำหนักอันไหนมากกว่ากันอะถามตรงๆเลยในฐานะนักวิเคราะห์กลเกมการเมืองหรือแลกเปลี่ยนดีลกับการไม่ไปเรื่องที่ดินเรื่องภูนับดาว
ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันน่าจะมาที่ภูนับดาว
อืมอืม
มากกว่านะ ส่วนน้ำหนักกลเกมเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่า
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องดูต่อเนื่องด้วยนะ
ครับ
คือเนื่องจากว่าเรื่องภูนับดาวเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณพูดกันตกลงแล้วเนี่ย
อืม
จะเลิกลากันได้นะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันปรากฏสู่สาธารณะ
อ
แล้วก็มีการสอบสวนถึงเส้นทางการเงิน
ืม ครับ
และถามที่ว่าคุณจะตอบสังคมได้ยังไงเมื่อคุณบอกว่าเส้นทางการเงินที่เข้าไป เก้าร้อย แปด เก้าร้อย ล้านเนี่ย
ครับ
ไปยังหวานใจของใครคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
จะตอบประเด็นนี้ได้ไงดูอยู่ๆเนี่ย คุณบอกว่าอ้าวไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
อ่าแล้วข้อสงสัยที่สังคมถามเป็นข้าราชการคนหนึ่งในขณะที่เงินเข้าบัญชีแบบเนี้ยนะ
อืม ครับ
ก็เป็นเพียงแค่ข้าราชการ
คือถ้าเป็นดีลจริงแล้วปรากฏว่าหลังจาก
นะ
เอาหลังจากเมื่อวานนี้แล้วกัน
อืม
พอขับไปแล้ว ยี่สิบ สส ภูนับดาวไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกเลย
อืม
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ก็นั่นน่ะสิ แล้วรองเต่าจะว่าไงล่ะ
ครับ
อุตส่าห์ไปเหยียบพื้นที่ภูนับดาวแล้วเขาจะยอมเหรอ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยก็คงจะต้องมีการสืบสวนกันต่อ
ครับ
ว่าจะเป็นดำเนินการอย่างไรในเรื่องนี้แต่ว่าพอสืบสวนแล้วเนี่ยมันจะหยุดอยู่ที่ใคร อันอันนั้นแหละอาจจะเป็นประเด็นได้
อืม จบยังไง
จะจบยังไง
จะมากจะน้อย
จะตัดตอนได้ไหม
อืม
ที่เขามีความกังวลก็คือว่ามันอาจจะมีการเชื่อมโยงและตัดตอนไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยเมื่อเรื่องเกิดมาเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ามันยังไงก็ตามเนี่ยต้องหาคนมารับผิดชอบสักคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ต้องถามว่าใครที่จะเป็นแพะ
อืม
เออไม่ใช่แพะแหละใครที่เป็นคนรับผิดตรงนั้น
ใครจะเป็นสุดท้ายใครจะเป็นจุดจบ
ใคร <laughs> เป็นคนสุดท้าย ใช่ใช่ ความกังวลเดิมเนี่ยถ้าหากมีการดำเนินการเรื่องนี้ไปเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าไม่ได้จบแค่เพียงที่หวานใจ
ครับ
แต่อาจจะจบคนที่มีความสัมพันธ์กับหวานใจก็ได้
อืม
แต่ว่าพอมีดีลแบบนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะจบที่หวานใจหรืออาจจะไม่ถึงหวานใจก็แล้วแต่นะครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องเรื่องที่จะตอบ สาธารณะได้คือว่าเรื่องนี้มันจะต้องมี คนที่จะต้องรับผิดชอบ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะหาคนมารับผิดชอบได้คนที่สอบนั่นแหละจะต้องรับผิดชอบ
อืม เพราะว่าตอนที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้น เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย ก็สืบกันแบบลึกเลยนะอาจารย์นะ
ใช่
ทางเส้นเงินเปิดอักษรย่อ คนนั้นคนนี้มีความเคลื่อนไหว คือมันละ
อืม
ละเอียดยิบอะ
ครับ
แล้วพอมาถึงวันนี้ถ้าจู่ๆจะจบไปเลย จะตัดไปเลยอย่างที่อาจารย์บอกคือ
อืม
ต้องจับตาหลังจากเนี้ย
อืม
ว่าถ้าเป็นดีลจริงๆ ทางลงคืออะไร
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกครับว่าทางลง
เออ
แล้วก็ถ้าหากว่าทำไม่ดีนะผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านควรจะเอาไปพิจารณา
อืม
ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดด้วย
ครับ
ว่าถ้าหากว่ามีการดีลกันอย่างนี้จริงเนี่ย ก็สามารถเอาเป็นประเด็นในการที่จะอภิปราย
ครับ
ไม่ไว้วางใจได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าดำเนินการตามหน้าที่เนี่ยอาจจะไม่ดำเนินการตามหน้าที่
ครับ
อย่างเต็มที่ก็อาจจะเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามีหลักฐาน
อืม อืม
ในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
คนที่เป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือเป็นรัฐมนตรีว่าการก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มแข็งที่จะเอาเรื่องนี้ปรากฏออกมาสู่สังคมให้ได้
ครับ ครับ